Sandy?
ทั้งการเสิร์ฟพิซซ่าระหว่างงาน และการถ่ายภาพเซลฟี่ดาราดัง จนทำลายสถิติรีทวีตสูงสุดตลอดกาล คือเสน่ห์ในการทำหน้าที่ของเอเลน เดเจเนเรส พิธีกร งานออสการ์ที่ทำสถิติเรต
Ellen's comedy game plan to spread the laughs out all show long,
ติ้งสูงสุดในรอบสิบ ปีกับยอดผู้ ชมกว่าสี่สิบ
starting off with some soft edge zingers.
สาม ล้านคนในสหรัฐ
To say one of the most amazing Liza Minnelli
แต่การทำ หน้าที่ของ
impersonators I have ever seen in my
ผู้เป็นสัญลักษณ์ของผู้มี ความหลากหลายทางเพศ
entire life. Just uh,
กลับถูกกลุ่มเพศที่สามวิจารณ์ถึงมุกตลก
really, seriously.
ที่เธอล้อเลียนไลซ่ามิ เนลลี่ต้นแบบของนางโชว์จากภาพยนตร์เรื่องคาบาเร่ว่าแท้จริงแล้วเป็นสตรีข้ามเพศ
Good job, sir. I mean, that is really...
หาใช่ตัวจริงที่มาร่วมงาน
I think she thought
นอกจาก ไลซ่ามิเนล
it would be funny, and
ลี่จะคิดว่าเป็นมุกตลกที่ไม่ ขำแล้ว
and uh,
ยังถูกโจมตีในโลกออนไลน์
Lupita's
ว่าเป็นทัศนคติเหยียดหยามกลุ่มคนข้ามเพศอีกด้วย
No big comedy production numbers?
ชัยชนะในสาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมของจอห์นริดลีย์ซึ่งส่งให้เขากลายเป็นนักเขียนเชื้อสายแอฟริกันคนที่สองที่ชนะในสาขานี้ คือความภูมิใจของทีมงานภาพยนตร์ twelve Years a Slave แทบทุกคน
It makes you
ยกเว้นสตีฟแมคควีนผู้กำกับของเรื่อง
feel it, breathe it, smell it,
ที่สื่อรายงานว่ามีความขัดแย้งกับจอห์นริดลีย์มาอย่าง
experience it, suffer
ยาวนาน
under the weight
เมื่อแมคควีนซึ่งปรับปรุงบทภาพยนตร์
the burden of the vulnerabilities of
ของริดลีย์ในภายหลัง ได้ขอเครดิตด้านการเขียน บทร่วมกับเขา
slavery in a way that's not pornographic.
แต่ถูกนักเขียนปฏิเสธ
And epic feud since the start of award season over the film's screen.
นำมาซึ่ง ความบาดหมาง ที่มีให้เห็น ตลอดช่วง เทศกาลเดินสายรับรางวัล ทั้งการแยกที่นั่งในงานบาฟตาและระหว่างรับรางวัลออสการ์ทั้งสองต่าง
This is the most important legacy of the film in Northrop.
ก็ไม่เอ่ยคำขอบคุณต่อกันอีกด้วย
And I'm just so happy to be part of it right now.
In places like the Ukraine and Venezuela.
หนึ่งในคำอุทิศที่ประทับใจผู้ชมออสการ์
Uh,
มากที่สุดในปีนี้
I want to say uh,
ได้แก่คำกล่าวไว้อาลัย ของจาเรตเลโตต่อ
we are here, live the impossible.
ผู้สูญเสียชีวิตจากความไม่ สงบในประเทศเวเนซุเอลาและยูเครนแต่คำอุทิศดังกล่าว
We're thinking of you tonight.
นอกจากจะไม่ถ่ายทอดสดในประเทศรัสเซียแล้ว ในเวอร์ชั่นตัดต่อใหม่ที่ออกอากาศในวันถัดมา ก็มีการเซ็นเซอร์คำพูดของเลโตอีกครั้ง อันเป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมืองของรัสเซียและยูเครนที่ทวีความตึงเครียดขึ้นทุกขณะน้ำเสียงทรงพลังที่ส่งให้ Let It Go ซาวด์แทร็กของ Frozen กลายเป็นเพลงดังแห่งปี สองพันสิบสาม และคว้าออสการ์สาขาเพลงประกอบยอดเยี่ยม อาจทำให้ชื่อของนักร้องสาวไอดีนาแมนเซลเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั่วโลก
Please welcome the wickedly talented one and only Adele Dazeem.
แต่ไม่ใช่กับจอห์นทราโวลตาดารารุ่นใหญ่ ผู้ทำหน้าที่แนะนำเธอก่อนการแสดง แต่กลับอ่านชื่อเธอผิดจนถูกล้อเลียนอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์ จนดาราหนุ่มใหญ่ต้องออกแถลงการขอโทษหลังจบงาน และคิดว่านักร้องสาวจะให้อภัยเขา ไม่ต่างจากความหมายของชื่อเพลง Let It Go ที่คนเราสามารถหันมาเข้าใจกันได้ หากปล่อยวางความขัดแย้งต่อกัน